เดี๋ยวตายกันสองลำโลกเดี๋ยวเอาไป สามร้อยเนาะ
ชิงหลิวนวลจันทร์นะครับ
ตาย โอ้โห ตายแล้วสองลำโล ให้มันมดเที่ยวนะผมก็ไม่รู้
เออคือ
ได้เลยอ่ะปลายังแก่
อืม นวลจันทร์
ไซโลไซโล
เจ้าหมูตะวันนะครับ
ครับผม
ด้วยป่ะ
เออ เอาประมาณเต่ากันนะรุ่นเดียวกัน
อันอ่อนอ่ะอุ้ยรุด ดู
รุ่นพอดีเลย
รุดพอดีเลยดู
ไซส์ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ
ไซโล
ประมาณนี้นะ
โอ้โห มันจะรุดมาละ
ผลงานวันนี้นะครับ
ทำกินนะ
อ่า